แควก แควกแควกอุ๊ย เสียงห่านเองไม่ต้องสงสัยหรอก <laughs> ไหนดูสิ รอบนี้ เราจะไปกวนใครอีก ชึบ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 อุ้ย มัน รถนี่ The car is this car โอ้ ขับได้บ่นี่ ขับไม่ได้ โอเค ไหนดูสิ มีเครื่องบินด้วย ของใครวะเนี่ย ขอแล้วกัน หาเล่นให้ดู เงียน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 เอียดเอียดเอียดอะไรเลี้ยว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  เฮ้อเหมือนเหงา มันเตะเตะอะเตะซ้ายเตะขวาซ้ายขวาซ้ายเอ้าไปไปไปวิ่งวิ่งเอาตอนนี้เข้าแล้วเข้าหรือไม่ประตู เข้าไหมไม่เข้าโอเค ไม่เล่นก็ได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอย่ามาแย่งของเล่นเราอย่า ไม่ฉันเป็นคนเจอ ห่วย เอ๊ะ ของเล่นฉันดิ เอามา เอามานี่อันยองเข้ามาดีเด้อพ่อหนุ่มน้อยทำไรอ่ะเล่นคนเดียวหรอเล่นด้วยกันเปล่าทำไรอ่ะ เล่นบอลเหรอ เหงาไหม ให้เล่นด้วยเปล่า นี่ ให้เล่นด้วยกันไหม อ๋อเตะบอลเป็นนะนี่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  เตะบอลเป็น โอ้ตรงนี้มีขายของด้วยเหรอ บูดีป้า ป้า ป้าครับ อยากซื้อของนะ อุ้ย ขอบะเขือเด้อ ตืดตืดอ่าฮะใส่ตะกร้า อุ้ยมีเด็กน้อยด้วยขอได้ไหมเนี่ย ไปละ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  เฝ้ายางเฝ้ายาง <laughs> เอ้ยไม่ต้องคิดตังค์ด้วย อุ้ยอุ้ย ถังขยะ อุ้ย โอ้โห นี่ทำลายข้าวของ นี่คือการทำลายข้าวของ ชึบชึบชึบ อุ้ย มีวอลให้ด้วย เล่นได้ไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ย แต่ว่าเรามีคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เจิดเจิดเจิดวันหนึ่งเรียกว่าสองได้ยินหรือไม่ทราบแล้วเปลี่ยนตืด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 วอสองได้ยินชัดเจนตรงนี้ทราบแล้วเปลี่ยนตืดตืดตืดเจิดตืดทราบแล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีไหมเปลี่ยนตืดตืดตืดเออเหมือนมีใครก็ไม่รู้มาล้มถังขยะไว้ตรงนี้ทั้งที่มันอยู่เฉยๆแท้ๆเปลี่ยน เจอปึ๊บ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  เอาเล่นอยู่อ่ะอย่ามากวนได้ไหม ฉันคุยวิทยุอยู่หนีไปเติดเติดเติดโอเคทราบแล้วเก็บกวาดให้ด้วยเปลี่ยนตืดตืดห่วยคือให้มาเก็บกวาดแทนนี่ เอ๊ะ แต่เราก็ไม่ใช่หรอที่เป็นคนทำ เออทรงดูจะเหงาจริงๆแหละ ไปแหละ ไหนดู เดี๋ยวป้าแป๊บนึงใจเย็นถือไม้งั้นไม่ดีเลย ไหนดูซิว่าวันนี้เราจะได้ทำ quest อะไร สิ่งแรกนะคะ เราต้องทำให้ไม้กวาดนั้นพัง ไม้กวาดที่ป้าใช้สินะ ป้า <laughs> ป้าจ๋า อย่านะ มาดีได้นี่ ไอ้ป้า เข้ามาดี อุ๊ย แย่งมาแย่งมาเออนี่สิ ไปแล้ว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  ชึบชึบเอามาทิ้งมาทิ้งมาทิ้ง โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจที่หนึ่งถือว่าทำตัวเป็นห่านที่ดี เนาะป้าเนาะ ต่อไป เราต้องให้หนุ่มน้อยที่ใส่แว่นคนนั้นวิ่งเข้าไปในตู้โทรศัพท์และขังเขาไว้แล้วเฮาสิทำจังใดดีน้อ งุ้ย สวัสดีจ้า สวัสดี นายชื่ออะไรหรอ เอาเป็นเพื่อนกันได้ไหม อย่าเมินกันสิ รู้ไหมว่าการที่เราตามผู้ชายแบบนี้ไม่ดีเลยนะ อะไร มีอะไรฮะ เข้าตู้ไป เออเข้าไป เออ จังสั้นละ <laughs> อุ้ย ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอ่ะเอาแม่อยู่นี่หรอเอาฟ้องแม่ฟ้องแม่ โอ้โห แย่เดี๋ยวออกมาเมื่อไหร่นะ อีอะไรอะไรเดี๋ยวมาเป็นเพื่อนด้วยเฉยๆ โอเคเข้าไปละ <laughs> ไม่มีอะไร เฮ้ยมันมีสวิตช์ตรงนี้ด้วยอุ้ย อุ้ยกดได้ด้วย สวัสดีค่ะ อุ้ยได้ออกทีวีด้วยแหละสวัสดีวันนี้พบกับรายการห่านน้อยหรรษาพบเดี๋ยว โอ้โห ให้ออกทีวีก่อนก็ไม่ได้เนาะเราเนี่ย แย่จริงๆโอ้โหหน้าบานมากแม่คุณแช่งเท้าแช่งเท้า เอ้ยอยากดึงอ่ะ ให้ดึงเชือกรองเท้าก่อนสิเฮ้ยนี่ สมน่ะ ฮีไปแล้ว ขโมยแว่น โอ้โห จริงๆแล้วถ้าเราใส่แว่นนี้เราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ทำไมเราไม่เกิดมาเป็นห่านที่ใส่แว่นนะ สายตาสั้นโอ้ลืมไปหนูสายตาสั้นเราต้องทำยังไงอะคานหาไปแล้วกันส่วนแว่นนี้ก็ขอนะพอดีว่าฉันใส่แล้วฉันดูแบบเข้ามากเลยอะดูหล่อป้าคะ ป้าเอาแว่นไหมคะอุ้ยแป๊บนึงนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่ามาไล่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไล่อีกแล้ว อย่านะ ห่านครองโลกเมื่อไหร่นะต้องเก็บไม้ก่อน ไปฟาวยาง เอาไม้ทิ้งไม้ทิ้งถ้าป้าไม่มีไม้ป้าก็ทำอะไรกับเราไม่ได้หรอกไหนดูซิ ป้าจะทำอะไรกับเราได้ อีหนูอีหนู แว่นนี้บ่ แมนบ่ล่ะ โอ้ ใส่แล้วมองเห็นโลกได้ชัดเจน โอ้โหเดี๋ยวนะ ไหนบอกว่าเป็นคนสายตาสั้นไง โอ้ my god ผมเห็นทุกอย่างเลย โอ้ โลกนี้ช่างแบบมืดมิดดำเหลือเกิน <laughs> ก็มันแว่นกันแดดอะ อีหลา อีหลาหายไปไส มานี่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  เด็กเอาไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะ คุยกับใครอะ อ๋อคุยกับป้าป่ะ อันนี้ของผมนะป้าอันนี้ของผม ไม่ได้นี่มันอยู่ในร้านฉันจ่ายตังมาซะ ไอเด็กนี่เฮ้ยอะไรเออ <laughs> ไปหนูเสียตังค์อะลูก หนูเสียตังค์อะ เหมือนรอบต่อไปเราต้องไปช้อปปิ้งใช่แล้วเราต้องช้อปปิ้งสินะ เพราะฉะนั้นทริคที่ดีการลาก ไอ้นี่ออกมา อุ๊ย ไผนี่ ข่อยติวะ แมนบ่ ไหนแป๊บนึงขอเทียบก่อนใช่ติ เออ มันใช่อยู่ติ ป้าคือวาดข่อยเป็น อะไรก้านยาวๆมะเขือติ โอ้โหสภาพ ไปละ ไปละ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 อย่าเดี๋ยวป้ามาขโมยของของเขา อย่าออกมาก่อน ชึบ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  โอเคเอาอะไรดี เอาหวีแล้วกัน ไปละเด้อไปละเด้อไปละเด้อ ตีวงค่ะตีวงตีวง ชึบแล้วก็ฮึบ โอเค ได้หวีแล้วเอาส้มมือเอาส้มเอาส้มได้ก่อกวนต้องก่อกวน ก่อกวนก่อกวน เอานี้ก่อนก็ได้ ฮึบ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  วิ่งค่ะวิ่งวิ่งให้ไกลไปวิ่ง อย่านะป้า ป้าอย่าป้าอย่า เอ๊ะป้านี่ไหมไปอย่างอื่นก็ได้เอาอะไรเดียวส้มส้มส้มเออต้องเอาส้มเอาส้ม ได้ส้มแล้วได้ส้มแล้ว นี่สิเขาเรียกว่ามาเป็น step ไม่ได้อย่างก็ต้องเอาอีกอย่างอาหารกระป๋องไปอันนี้แหละ ไม่รู้เดามีทั้ง3กระป๋องมันต้องมีอันใดสักอันนึงแหละ ตีโค้ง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  ชึบ น่าจะแปรงนะ แปรงสีฟันเหรอ เอ๊ะ ถ้ามันต้องการแปรงสีฟัน ฉันจำได้ว่า ถังขยะมันมีแปรงนี่นา ไหน ฉันจะเอาแปรงฉันไม่เอานี้ ฉันจะเอาแปรงฉันไม่เอาแอปเปิลฉันจะเอาแปรง เอาแปรงแม่ แปรงอะแปรง โอ้ยวิ ได้แปรงแล้ว เราก็จะเหลือแค่อย่างเดียว ใช่ไหม ใช่ เหลือแค่น้ำยาทำความสะอาด โอเค step นี้วิ่งเข้าไปเลย ฮึบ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  หนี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 ให้ไกลแล้วไปให้สุด เยี่ยม ช้อปปิ้งเสร็จสักทีโอ้ my god ฉันเนี่ยทำอะไรอ่ะ เอา อยากดูเล่นเครื่องบินน่ะทำไมไม่ให้ดูอ่ะอันสุดท้ายขัง shopkeeper ที่ garage shopkeeper การใช้ศัพท์แบบนี้มันก็ต้องเป็นคุณป้านี่สิขังที่ garage โรงรถเหรอ ใช่ปะ อันนี้เหรอเอ๊ะจริงปะเนี่ยไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ ขโมยเลยดิ นี่ขโมยนี่แครอท ป้ามานี่มานี่ ป้ามานี่ ป้ามานี่ มานี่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  มาเอาของมาเอาของ โค้งโค้งตีโค้งวิ่ง ไม่ป้าไม่ มานี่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  ขังขังขัง ขัง ขังไงอะ อุ้ยอุ้ย เอ้า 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 สูซอยแน่ ซอยข่อยแน่ เอ้า ป้า ป้าไปไหนอะอุ้ย ประตูตรงนี้เปิดได้ด้วย โอป้า thank you มาก ไอเราก็นึกว่าจะโดนขังกับป้าซะแล้วแหมจริงๆแล้วป้าก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เออเออไล่กันอีก เออ ไปก็ได้ ไม่ง้อแล้ว ประตูเปิดแล้ว บ๊ายบายเชอะแล้วอย่ามาคิดถึงกันละ